ตื่นขึ้นมาสูบอากาศกับบรรยากาศดีๆยามมื้อเช้าเนาะจ้ะพี่น้องยายโสก็อาจสิคิดคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่อยู่ไทยเนาะจ้ะเพราะว่ายายโสก็สิกลับสวีเดนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง จะกลับแล้วเนาะจ้ะก็เลย ปีหน้าพุ่นละจ้ะจั่งค่อยสิได้มาถ่ายทอดชีวิตอยู่เมืองไทยให้เบิ่งอีกเนาะ มีหมาน้อยมาเล่นนำจ้ะมีหมามาเล่นนำ หมอกหมอก แน่ๆๆอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาชื่อหมอกชื่อหมอกฉันชื่อหมอกเอานอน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 คือเก่าหั่นแหมนอนแหม นอนแหมนอนนั่นแหม นอนแหม ยายจะกลับบ้านแล้วเด้อ ยายจะกลับบ้านแล้วเด้อหมอกเอ้ย โดนๆมาเที่ยนึงเตี่ย <laughs> น่ะ กินข้าวง่ายไป ฮะ สิไปส่งอยู่บ่สิไปส่งอยู่สนามบินอยู่บ่ เอาเอาเอาอย่ากัดเกิบเด้อ นั่นเห็นบ่ฮึฮึเสียงเสียงหยัง
No problem in Sweden.
ดีจ้ะมันเย็นดีมันนอนอยู่หนทาง
Then they make him
นอนอยู่หนทางเลย
together.
โอ้ยคักโพด
What him play dead?
<laughs>
เหมือนพริกพริก
If I see him on,
หมู
on the road, I think him dead.
ฉันคิดว่าเขาตายได้นั่นถ้าฉันนี่
No.
<laughs> หมอกเฮ็ดหยัง <laughs> สวัสดีอีกเที่ยจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังแต่งกระเป๋าจ้ะพี่น้องแต่งตั้งเมื่อวานนี่แต่ว่าเก็บของใส่ยังบ่ทันได้เหมือนเนาะ ว่างั้นว่าสิเก็บของบัดนี้นี่ลูกชายพาหมามาเล่นน้ำก็เลยเล่นน้ำหมาจ้ะ เล่นน้ำหมาเป็นตาสั่งหลายอ้วนอุกปุกอยู่ ก็เลยเก็บของจ้ะแต่ว่ากระเป๋านี่เต็มแล้วจ้ะเต็มแล้วก็สิของมันบ่ทันได้เก็บใส่เหมือนเนาะ เอาอย่างขึ้นนี่ไปเล่นน้ำพี่สาวจนว่าดึกว่าดื่นพ่อใหญ่บ่ไปนำ พากันไปกินข้าวกินน้ำโซกันคุยกันพี่น้องบ่ได้เห็นกันโดนแล้วก็ ไปนั่งโซกันคุยกันจนว่าดึก <laughs> จะค่อยมาบ้าน บ่อึดแต่แนวสิเว้าอันไปหาพี่หาน้อง ไปนั่งกินข้าวซุ่มกันเว้าเรื่องแต่สมัยก่อนๆสมัยทุกข์สมัยยากมีเรื่องหยังกะผู้นั้นเว้าแน่ผู้นี้เว้าแน่จังซี้ แล้วก็ให้เติมกำลังใจซึ่งกันและกันจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินอีหยังมากมายกินอีหยังดีดอกจ้ากินตำบักหุ่งแกงหน่อไม้จ้ะตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ก็เว้ากันโซกันส่ำนั้นก็มีความสุขแล้วจ้ะ อันแนวบ้าน ญาติพี่น้องยายโสก็อีกอยู่อีกหมู่บ้านนึงจังซี่นะอันหม้องบ้านหม้องนี้ก็คือพวกยายโสมาเฮ็ดอยู่ใหม่จังซี่นะพี่น้องก็บ่ใครรู้จักผู้ใดปานใดเนาะแต่ว่าว่าอยู่ใกล้ลูกใกล้เต้าก็เลยมาอยู่นำจ้ะที่จริงบ้านเก่าบ้านแก่ยายโสก็อยู่พุ่นล่ะอยู่นำบ้านพี่สาวพุ่นล่ะเนาะ เว้ากันโซกันโอ้ยกลับมาบ้านก็อบอุ่นใจอบอุ่นหัวใจจ้ะ บาดนี้ ยายโสก็ เป็นหยังคือยังยายโสคือยังบ่ เอามักเอาครอบครัว ออกคลิปออกหยังถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะจ้ะพี่น้องจังซี่จ้ะเวลายายโสอยากเวลายายโสอยู่นำพี่นำน้องอยู่นำลูกนำเต้าก็ บ่อยากกังวลนำเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นน่ะเฮาอยากใช้เวลาอยู่กับพี่กับน้องเฮาใช้เวลาอยู่กับลูกกับเต้าเฮาแบบที่ว่าเต็มที่บ่ต้องว่ามากังวลกับคลิปกับหยังถ่าย YouTube อีหยังจังซี่นะแต่ว่าถ่ายให้เบิ่งอยู่จ้ะวับๆแวมๆแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเป็นจริงเป็นจังเนาะ โดนๆจังค่อยมาพ้อกันเที่ยนึงจังซี่นะพี่น้องเฮาก็บ่ต้องมากังวล มากังวลนำห่วงมาถ่ายคลิปถ่ายหยังจังซี่นะเฮาอยากเอาเวลาแห่งความสุขในตรงนั้นน่ะ อยู่กับพี่กับน้องเฮาอยู่กับลูกกับเต้าเฮาจ้ะ ยายโสอยู่ผู้เดียวยายโส ไปนั่นมานี่จังซี่ยายโสก็อยากถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะจ้ะแบบชีวิตบ้านๆจังซี่ล่ะพี่น้องชีวิตบ้านๆว่าเออเฮาไปอยู่เมืองไทยเฮาใช้ชีวิตแบบนั้นแบบนี้เวลาเฮาไปอยู่เมืองนอกเฮาก็ใช้ชีวิตแบบนั้นแบบนี้จังซี่นะ จ้าสาเหตุที่บ่ได้ถ่ายเอา ครอบครัวถ่ายคลิปเอาครอบครัวถ่ายอีหยังเนาะ กินข้าวนั่งสังสรรค์เวลาเฮาอยากม่วนกับพี่กับน้องเฮาจังซี่ยายโสก็บ่อยากเอากล้องไปตั้ง ไปตั้งไว้ แล้วก็ถ่ายคลิปก็ต้องอธิบายหันหน้ามาเว้ากับกล้องจังซี่นะพี่น้อง ก็เลยบ่อยากถ่ายบ่ก็เลยบ่ได้ถ่ายในตรงนั้นเนาะจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ต้องสงสัยดอกจ้ะ ยายโสมาอยู่นี่มีญาติพี่น้อง มีลูกมีเต้ามีญาติพี่น้องที่อบอุ่นจ้ะบ่ได้มาอยู่ผู้เดียวจ้ะพี่น้อง เห็นว่าเวลาเวลายามออกคลิปนี่ยายโสก็สิมักออกคลิปผู้เดียวแม่นบ่ออกคลิปผู้เดียวเว้าผู้เดียวจังซี่นะ อันก็ไปมาหาสู่กันจ้ะ จ้าตอนนี้ยายโสก็สิเก็บของต่อก่อนนะจ้ะถ้ามีเวลายายโสก็สิ อ่าถ่ายให้เบิ่งอยู่สนามบินเนาะจ้ะพี่น้องไปพ้อกันอยู่สนามบินสุวรรณภูมิเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ก็สิเก็บของแล้วก็สิไปหาอาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำจ้ะแล้วก็ลูกก็สิมารับไปสนามบินจังซี่นะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะขอบคุณผู้ที่ติดตามชีวิตบ้านๆของยายโสด้วยจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า